ฮัลโหลสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าอยากจะมาทำคลิปสั้นๆ พูดถึงพี่น้องชาวเขมร พี่น้องชาวพม่า พี่น้องชาวลาว พี่น้องคนที่เป็นชาวกะเหรี่ยง หรือเป็นคนม้ง หรือเป็นคนถิ่นที่อยู่บนดอยนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจจ่าครับผม ได้มีพี่น้องชาวลาว ชาวเขมร ชาวพม่านะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่เป็นชาวเผ่าหรือชาวเขานะครับ ติดต่อมาให้จ่าได้ช่วย เหลือเรื่องใบเขียวเรื่องต่างๆ นานาเรื่องให้คำปรึกษาเรื่อง employment เรื่องขอแม้กระทั่งสมัครทหาร หรือแม้กระทั่งอขอคำปรึกษาในการขอเป็น citizen จ่าต้องขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจจ่า แต่จ่าขอบางสิ่งบางอย่างจากพวกพี่ๆน้องๆเหล่านี้นะครับ คือขอบอกได้เลยว่า จ่าทึ่งมากๆในการที่เขามีทักษะในการสื่อสารภาษาไทย ทำให้จ่าได้สามารถสื่อสารกับเขาถึงแม้จะมีสำเนียงบางท่านก็มีสำเนียงบางท่านก็แทบจะไม่มีเลยนะแต่มันมันซึ้งมากๆอะซึ้งตรงที่เขาสามารถพูดภาษาไทยแล้วเขาพยายามขอความช่วยเหลือจากเรา มันขอบคุณจริงๆครับผมไม่เชื่อไม่คิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าไอ้สิ่งที่ผมทำคลิปไปเนี่ยมันไม่ได้แค่เข้าไปถึงชุมชนคนไทย ในอเมริกาแต่ได้เข้าไปถึงหลายกลุ่มชุมชั้นเอ่อกลุ่มชุมชน ที่พูดและสื่อสารภาษาไทยได้ต้องขอบพระคุณจากใจครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอจากพวกพี่ๆน้องๆครับ ช่วยไปเป่าประกาศให้ชุมชนของพี่ๆน้องๆนะครับที่คุยเป็นภาษาของพี่ๆน้องๆชาวเขมรชาวลาวชาวพม่าชาวที่เป็นพูด ต่างภาษาต่างถิ่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยแต่พี่น้องสามารถสื่อภาษานั้นได้โดยการช่วยมาเป็นล่ามให้จ่าหรือช่วยให้จ่าแปลแปลให้จ่าเดี๋ยวจ่าจะช่วยทุกทางเลยครับอันไหนที่จ่าช่วยได้ไม่ว่าจะเป็น ไอ ห้า ห้า หนึ่ง หรือ เอ็น หกร้อย เอ็น สี่ร้อย เอฟ เอส สองสี่ศูนย์ เค หนึ่ง ซี อาร์ หนึ่ง ไม่ว่าจะวีซ่าอะไรต่างๆแต่เออยกเว้นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนนะฮะจ่าไม่ค่อยสันทัดเรื่องนั้นคือคือคือสันทัดแหละแต่ว่าไม่อยากจะยุ่งเพราะว่า เราบังคับไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิทธิของคนอเมริกัน มันเป็นวีซ่าขาจรนะครับแล้วมีได้บ้างไม่มี ได้ไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นเลยไม่อยากจะยุ่งนะครับเพราะว่า เราไม่อยากจะไปให้ effort กับการที่ทำไปหมด หัวใจแล้วก็ไม่ได้กลับคืนมาโดยการที่สอบไม่ผ่านวีซ่าไม่ผ่านต่างๆนานาแต่ถ้าไม่ว่าจะเป็น ซี อาร์ วัน ทำใบเขียวให้คุณพ่อคุณแม่ เป็นล่ามถ้าจ่าอยู่ในลอสแอนเจลิสแล้วพี่น้องอยู่ลอสแอนเจลิสนะครับอยู่ใกล้กันแล้วอยากให้จ่าไปเป็นล่ามไม่มีปัญหาครับติดต่อจ่าได้ครับยินดีรับใช้ บางท่านก็บอกคะยั้นคะยออยากจะเอาเงินให้จ่าจ่าไม่อยากครับ โดยการที่เราเป็นโรคซึมเศร้า พี ที เอส ดี เป็นโรคที่ผ่านมาจากสงครามนะครับ ยาที่ดีที่สุดนะครับ ยามีมีกินอยู่ มีกินอยู่ มียากินอยู่ แต่ว่ายาที่ดีที่สุดคือการได้ช่วยเหลือผู้อื่นครับ แล้วหลายๆท่านก็คงรู้แล้วว่าจ่าเก็บน้องหมามาเลี้ยง สิบสี่ ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้นะฮะมันเป็นเยียวยาให้จ่า รู้สึกเหมือน เฮียวอ่ะเฮียวภาษาไทยเรียกว่าอะไรอ่ะเยียวยาให้หายกลับไปเป็นปกตินะครับ เพราะเราจะไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องประวัติเรื่องคนที่ภาพที่อยู่ติดตาคาตาคาใจคาหัวสมองอยู่โดยการเอาเวลาไปให้ให้ตัวเองยุ่งๆนะครับ กลับมาถึงบ้านเหนื่อยนอน ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก แล้วก็หลับสบายอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเกรงใจเลยครับ ถ้ามีกำลังแล้วก็ มีกำลังที่สามารถช่วยได้ก็จะช่วยเต็มที่ อีกอย่างนะครับ พี่ๆน้องๆที่ได้กำลังรับความช่วยเหลือจากจ่าอยู่ ต้องขอกราบอภัยด้วยโทรจิกๆหน่อยนะครับไม่ไม่โทรหรือไม่ต้องโทรจิกก็ได้ทิ้งแท็กข้อความมาเพราะเดี๋ยวจ่าช่วยเคสนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจ่าเข้าไปอ่านข้อความนะครับไม่ค่อยฟังข้อความเท่าไหร่ถ้า leave voicemail เนี่ยจ่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะฟังนะครับแล้วก็มัน miss call เนี่ยผมก็ไล่โทรไปทีละเบอร์ทีละเบอร์ แต่ข้อความเนี่ยถ้ามันไม่ได้อ่านเนี่ยผมจะกลับเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านแล้วก็จะติดต่อคือกลับไปทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครติดต่อหาจ่าไม่ได้ ส่งนกพิราบมาแล้วส่งเทเลลงโทรเลขมาแล้วจ่าไม่ติดต่อกลับก็ง่ายนิดเดียวครับส่งข้อความมา ในมือถือนะครับแปด ห้า แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สอง อย่างไรก็แล้วแต่อีกครั้งนะครับขอบพระคุณพี่น้องชาวลาวชาวเขมร ชาวพม่าชาวเผ่าต่างๆนะครับชาวเขาที่สื่อสารแล้วจ่าทึ่ง ในในทักษะของพี่ๆน้องเหล่านั้นที่สามารถพูดภาษาไทยแล้วมันทำให้เราซึ้งในตรงที่เขาสามารถสื่อสารของภาษาไทยเราได้แต่เราไม่สามารถสื่อภาษาเขาได้เห็นแค่นี้ก็ซึ้งใจแล้วครับที่เห็นมีพี่น้อง ต่างต่างประเทศที่สามารถพูดภาษาไทยและสื่อสารกันเราได้ต้องขอบพระคุณจริงๆครับและยินดีเต็มใจ ช่วยเหลือไม่คิดตังค์ ไม่ว่าพี่ๆน้องๆจะยัดเยียดเอาเงินให้จ่ายังไงจ่าก็ไม่รับนะครับเพราะมันถือว่าพี่น้องได้ช่วยจ่าด้วยซ้ำกับการกับโรคที่จ่าเป็นอยู่และทำให้จ่ารู้สึกดีขึ้นอาการดีขึ้นไม่ต้องไปนั่งคิดไม่ต้องไปนั่งว่างเปล่าทำตัวเองให้ยุ่งและได้เลือกช่วยเหลือชุมชนแค่นี้ก็สุขใจแล้วครับวันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับหวังว่าพี่น้องจะ ส่งข้อความนี้แล้วก็ช่วยสื่อสารให้พี่น้องเขมรพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวพม่าพี่น้องชาวเผ่าต่างๆเต็มใจช่วยนะครับและยินดีมากและและ และจ่าก็แบบแอบยิ้มยิ้มนะครับเพราะว่ามันเป็นสำเนียงน่ารักมากนะพี่น้อง เหมือนเราขออภัยนะบางครั้งเราดูหนังเขาเราก็เหมือนว่า จะมีแบบหนังแบบมีซีนที่แบบล้อเลียน คนคนต่างถิ่นที่พูดภาษาเนอๆแต่ว่ามันน่ารักสำหรับผมมากๆเลยครับแล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สื่อสารและได้ช่วยเหลือพี่น้อง ไม่ถึงแม้ไม่ใช่เป็นเลือดไทยแต่ผมเต็มใจช่วยครับแล้วก็ดีใจดีใจมากๆดีใจมากๆที่ ที่ให้โอกาสผมได้เป็นส่วนหนึ่งและได้ช่วยเหลือท่านนะครับขอบพระคุณมากครับและวันนี้จะขอฝากเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ